แล้วก็ในระดับรัฐบาลก็เราก็ไปแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับ
ค่ะ
หน่วยงานลักษณะเดียวกันในประเทศต่างๆ ก็เราก็ใช้ best in class คนที่เก่งๆจากที่ต่างๆ จากต่างประเทศบ้าง เราบางทีก็ไปสอนเขาบ้างเขาก็มาสอนเราบ้าง
ค่ะ
เราก็มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาทำให้เรามีความรู้มีมี current awareness คือเรามีความรู้ที่จะก้าวทันการพัฒนาในด้านนี้ไปตลอด นี่ก็เป็นสั้นๆนะครับในเชิงของโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานที่บางทีแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเหล่านี้เนี่ยลูกค้าจะมองไม่เห็นคุณจอยบอกตรงๆลูกค้ามองไม่เห็นหรอกฉันก็เปิดโทรศัพท์มาใช้ได้ก็คือใช้ได้ไม่รู้หรอกเธอทำอะไร
อืมใช่
แต่ว่าการที่เราใช้ได้นั่นก็คือเรื่องบ่งบอกแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เรามันกำลังทำงานของมันอยู่
ค่ะ
อืม
จริงอย่างที่คุณประเทศบอกคือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาพบกันเนี่ยนะคะเราอยากจะมา project เราจะมาฉายภาพให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมันมีอะไรบ้าง แต่เพื่อให้การ communicate ของเรามันง่ายขึ้นเราก็เลย grouping เนี่ยค่ะนะคะเป็นเรื่องๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้มาเห็นภาพในวันนี้ว่าแต่ละอย่างที่เราทำเพราะอย่างที่บอกว่าถ้ากางออกมาดูมันเยอะมากใช่ไหมคะก็ถ้าจะไปเจาะแต่ละอันก็อาจจะโอ้โหจับกันไม่ไหวเลยเพราะมันมีเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมา communicate ให้ทุกท่านได้เห็นภาพกันแบบง่ายๆนะคะผ่านมุมมองของทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดด้านเทคโนโลยีนะคะหรือว่าด้าน digital solution ก็ตามนะคะก็ขอบคุณคุณประเทศมากๆนะคะ